คนวันพฤหัสบดีเงินเข้าเงินดีห้ามเกี่ยงงานนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลนะคะสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ก็มาทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชคนะคะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเป็นช่วงจังหวะที่เราจะต้องขยันค่ะไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมงานรองสิ่งต่างๆคุณควรรับงานคว้างานเอาไว้นะคะอย่าเพิ่งปฏิเสธนะรับให้หมดไปก่อนนะคะและยังได้อีกตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คือ ราชาโชคดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าอะไรมีโอกาสฟุกมีโอกาสเฮงแปลว่าเรามีโอกาสได้เงินแบบง่ายๆในบางอย่างอาจจะเป็น skill หรือทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว รวมไปถึงในเรื่องของการทำงานนะคะที่จะมีโอกาสได้แสดงฝีมือในศักยภาพที่คุณนั้นมีต่อมาในเรื่องของการงานค่ะดาวเจ้าเรือนการงานนะคะเป็นลาภะในดวงชะตาประกอบกับดาวเสาร์ก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนการงานนั่นเองส่งผลให้ช่วงนี้นะคะคุณนำเทคโนโลยีความล้ำสมัยต่างๆเข้ามาพัฒนาในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะทำไม่เป็นก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะจะมีการพัฒนาเติบโตการงานนะคะเขาเรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์การคิดใหญ่ทำใหม่ในสิ่งต่างๆก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เราสามารถพึ่งพาคู่ได้ค่ะแต่ว่าต้องระมัดระวังทัศนคติคำพูดหรืออารมณ์คำพูดที่พูดกันกระทบกระทั่งรวมถึงการพูดในมุมของความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะเราก็นะคะรับฟังความคิดเห็นเอามาปรับใช้แล้วก็จะสามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้นะคุณอาจจะมีพบเจอผู้คนต่างๆในสายงานนะคะติดต่อประสานงานในเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงนี้ทำงานหนักนะคะใช้พลังกายพลังใจพลังสมองนะคิดในเรื่องของการทำงานหรือการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะก็พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะคะแล้วก็นะคะถ้ามีโอกาสนะฝึกสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำให้เรานั้นมีสติในการคิดไอเดียสิ่งต่างๆได้ง่ายทีเดียวนะคะ มงคลที่คุณขาดไม่ได้นั่นก็คือสีผึ้งนะคะพระหริหระนะคุณสีปากเลยเวลาคุณจะไปเจรจาติดต่อในเรื่องของการงานจะทำให้คุณนั้นติดต่อเจรจาต่างๆนั้นราบรื่นง่ายๆอะไรที่ติดขัดอยู่มันก็จะราบรื่นนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกลุ่มของพวกเราโหราศิษย์ฟันธงนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงแบบเจาะลึกนะก็สามารถติดต่อได้ตามด้านล่างนี้นะคะสามารถสรุประบุนักพยากรณ์ได้สำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์เปิ้ลลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย